อาจารย์ซาโต้ โคจิ หนึ่งในตัวละครที่หว่านเมล็ดพันธุ์ให้ฮาโอจูไดได้ตื่นขึ้น สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ The Enemy ในวันนี้นะครับ ก็เอาตัวละครจากยูกิโอภาค GX มาพูดคุยกันนะ โดยจะเริ่มเป็นตัวละครของซีซั่น3 แล้วนะครับ ซึ่งตัวละครในคลิปนี้จะมีชื่อว่าซาโต้ โคจิครับ ซึ่งคนคนนี้เนี่ยผมใช้คำว่าเหมือนเป็นตัวต่อสู้ผ่านๆไปเนาะแต่ว่าพอมาดูข้อมูลเชิงลึกของเขาแล้ว ตัวของซาโต้ โคจิที่เป็นอาจารย์คนนี้นะครับเขาเหมือนจะมีบทบาทแพลมๆว่าเป็นตัวตั้งต้นให้จูไดนั้นเริ่มมีความมืดในจิตใจแล้วก็ได้กลายเป็นฮาโอจูไดที่เราได้เห็นกันในของซีซั่น3นี้นะครับส่วนใครกำลังรอ The Enemy ของฮาโอจูไดอยู่ก็ผมว่าอีกประมาณสัก5 episode บวกลบนะครับน่าจะมาแล้วสำหรับฮาโอจูไดเนาะอันนี้ก็ฝากรอติดตามกันไปด้วยสำหรับตัวละครที่เป็นศัตรูในซีซั่น3นะครับซึ่งตัวซาโต้โคจินี้นะครับจะมีบทบาทอยู่ในตอน113 กับ 114 ครับซึ่งตัวของเขานะครับผมจะขอแบ่ง chapter ในการพูดคุยสักประมาณ3 chapter ด้วยกันนะครับก็คือจะพูดถึงเบื้องหลังของเขาว่าเขาเป็นตัวละครที่มีบทบาทอะไรยังไงกับคู่หูของเขานะครับแล้วก็บทบาทการพลิกผันมาเป็นอาจารย์บวกกับความแค้นที่มีต่อจูไดและเรื่องราวการมาปะทะกับพระเอกอย่างยูกิจูไดนั่นเองครับบวกกับจะมีประเด็นให้ด้วยว่าทำไมตัวละครตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวละครที่มีส่วนในการทำให้จูไดนั้นกลายเป็นฮาโอจูไดได้ด้วยครับย้ำว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งเล็กๆนะครับแต่ว่ามันก็เป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้ฮาโอจูไดได้ตื่นขึ้นมาในบุคลิกของยูกิจูไดและวงเล็บให้ว่าเป็นข้อสังเกตส่วนตัวของผมนะครับในเนื้อเรื่องอนิเมะมันน่าจะไม่ได้มีการเขียนเป็นรูปธรรมขนาดนั้นผมแค่เอาข้อมูลมาประกอบแล้วก็วิเคราะห์ให้ฟังท่านผู้ชมคิดเห็นเหมือนต่างยังไงก็ไว้มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าตัวละครซาโต้โคจิมีที่มาที่ไปอะไรยังไงให้เราได้พูดถึงกันบ้างครับผมก่อนอื่นนะครับซาโต้โคจิหรือบางครั้งผมจะเรียกว่าอาจารย์ซาโต้นะครับเขาเนี่ยเป็น duelist คนหนึ่งละกันที่มีความฝันนะครับเขาเนี่ยเคยเดินในเส้นทางของ pro duelist มาก่อนนะครับก็คืออยากจะเป็น duelist ที่แข็งแกร่งกันไปเนาะและตัวของเขาเองนะครับก็ใช้คำว่าทุ่มเทกับการที่จะทำให้ duel ของตัวเองเนี่ยมันดีนะครับคือในฐานะฝีมือของซาโต้โคจิเนี่ยมองว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆครับผมแต่ทีนี้เนี่ยตัวของเขาก็จะมีคู่หูอยู่ตัวหนึ่งครับซึ่งคู่หูของเขาจะมีชื่อว่า Crying Scar Knight ครับผมอันนี้เป็นมอนสเตอร์นะครับและเท่าที่ดูจากเนื้อเรื่องเนี่ยเหมือนมีบทบาทเป็นภูตแห่ง Duel Monster นะครับซึ่งอันนี้ผมขอปูนิดนึงว่าเวลาที่เราดูยูกิโอภาค GX นี้นะครับมันจะมีตัวละครแค่บางตัวเท่านั้นที่สามารถเห็นภูตแห่ง Duel Monster ได้โดยพื้นฐานแล้วถ้าเห็น1ตัวก็น่าจะเห็นโดยองค์รวมใช่ไหมว่าเห็นตัวอื่นด้วยของคนอื่นอะไรเงี้ยแต่ของอาจารย์ซาโต้โคจิยังถือว่ามี question mark อยู่นิดนึงนะครับว่าเขาเห็นเฉพาะของเขาหรือเปล่าหรือเขาเห็นของคนอื่นด้วยนะเพราะว่า การต่อสู้กับจูไดที่เห็นเนี่ยก็คือแบบเห็นเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาเท่านั้นเองนะครับซึ่งตัว Crying Scar Knight หรือจะเรียกว่า Scar Knight เนี่ยเป็นตัวละครที่มีความเป็นฮีโร่ประมาณหนึ่งนะโดยที่ว่าตัวของซาโต้โคจิเขาก็จะเป็นคนที่มีความยึดมั่นในความเป็นฮีโร่บวกกับความรับผิดชอบด้วยนะครับ mindset อย่างหนึ่งที่ตัวเขามีนะอันนี้เขาพูดไว้เป็นประโยคเดียวกับที่เราอาจจะเคยเห็นในหนังบางเรื่องนะครับว่าพลังที่ยิ่งใหญ่มันต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ในความหมายคือถ้าเขามีการพัฒนาฝีมือตัวเองให้มีความยิ่งใหญ่ให้เป็น duelist ที่แข็งแกร่งได้แล้วเขาก็จะรู้ว่ามันมีความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่รออยู่บวกกับการที่เวลาเขาเห็นใครก็ตามที่เก่งมากๆที่สุดยอดมากๆเขาก็จะคิดแบบนั้นมีความคาดหวังแบบนั้นและก็คิดไปเองว่าคนคนนั้นก็จะต้องแสดงความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ด้วยนะครับแหมพูดประมาณนี้ก็ท่านผู้ชมน่าจะเดาได้แล้วเนาะว่าเขาหมายถึงยูกิจูไดนั่นแหละครับโดยซาโต้โคจิที่พัฒนาฝีมือ duel มาเรื่อยๆกับสกาไนท์เพื่อนคู่หูของเขานะครับคือการที่ซาโต้โคจิเขามีแนวคิดแบบนี้นะครับเขาจะบอกว่ามอนสเตอร์ของเขาอย่างสกาไนท์เนี่ยเหมือนเป็นฮีโร่ที่มีการแบกความคาดหวังของคนดูและตัวซาโต้โคจิเวลา duel กับใครก็ตามเนี่ยเขาก็จะใช้ความคาดหวังนั้นในการไขว่คว้าชัยชนะมาเรื่อยๆครับแต่ว่าวันหนึ่งมันก็มาถึงจุดที่ว่าการ duel ไม่เป็นไปตามที่คนดูหวังเนาะก็อาจจะเกิดความพ่ายแพ้อะไรก็ว่ากันไปครับทำให้ผู้คนที่คาดหวังเยอะผิดหวังเยอะก็เลยสาปส่งซาโต้โคจิเลยเนาะทั้งๆที่แบบเป็นการแพ้การ duel นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับมันก็น่าจะเกิดขึ้นได้ใน duelist ทั่วๆไปเนาะแต่เมื่อพ่ายแพ้แล้วผู้คนโห่แล้วผู้คนผิดหวังแล้วยังมีมอนสเตอร์ตัวหนึ่งที่คอยปกป้องและอยู่เคียงข้างเขามานั่นก็คือสกาไนท์ตัวนี้นี่เองครับผมและทีนี้เนี่ยตัวของสกาไนท์มันจะมีอีกรูปลักษณ์หนึ่งที่มีชื่อว่าสแคปสกาไนท์ครับสแคปสกาไนท์เหมือนเป็นตัวสกาไนท์ที่มีการหุ้มเกราะที่ใส่เรื่องของความแค้นความเจ็บปวดอะไรพวกนี้ของซาโต้โคจิเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ไหนก็ตามเขายังเป็นมอนสเตอร์ที่เป็นคู่หูที่ดีแก่ซาโต้โคจิคนนี้ครับและถึงวันหนึ่งนะครับซาโต้โคจิก็ได้ผันตัวมาเป็นอาจารย์ของ Duel Academia ครับซึ่งเรื่องราวของการทุ่มเทเรื่องราวของความตั้งใจของเขาที่จะเป็น pro duelist เนี่ยถือว่าโอเคยอมตรงนั้นก็ได้ไม่ทำแล้วมาเป็นอาจารย์ดีกว่าโดยที่เป็นอาจารย์ที่ก็ตั้งใจนะครับอยากให้นักเรียนได้รับสิ่งที่เขาสอนไปอย่างเต็มที่แต่ทีนี้นะครับมันก็นำมาซึ่งความผิดหวังของตัวเขาเองอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นตัวละครที่ไปร่วมมือกับ Professor Cobra ครับผมซึ่ง Professor Cobra ก็บอกได้เลยว่าเดี๋ยวจะอยู่ใน The Enemy Episode ถัดไปแน่นอนครับผมเพราะไอ้ตัวนี้ร้ายมากๆเลยครับโดยการที่เขามาชวนซาโต้ที่เป็นอาจารย์ไปแล้วแบบนี้มาร่วมโปรเจกต์นะครับก็แน่นอนครับผมตัวของ Professor Cobra เนี่ยเขาอยากให้ Duelist ที่มี Death Belt ของเขานะครับในการที่จะรวบรวมพลังมาส่งให้กับ U-Bell เนี่ยทำการ duel ไปเรื่อยๆเพื่อที่จะสะสมพลังโดยที่ว่ามองในมุมนี้ปุ๊บซาโต้โคจิคือตัวหมากของ Professor Cobra ดีๆนี่เองครับและทีนี้ตัวของเขาเองที่มีมุมผิดหวังในเรื่องตัวนักเรียนทั้งหลายนะครับเขาก็เลยบอกว่าโอเคงั้นต่อไปนี้ฉันจะ duel ตามที่ Professor Cobra มาชวนนี่แหละเพื่อที่จะเป็นการล้างแค้นนักเรียนนะครับผมจำได้เลยว่าตอนดูตอนหนึ่ง 113 นะครับมันเป็นการเปิดตอนที่แบบมีความหดหู่ประมาณนึงนะคืออาจารย์แกก็จะมีมุมที่แบบเหมือนไปแล้วอะครับว่าสอนในคาบเรียนคาบนี้เราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับการ์ดต้องห้ามนู่นนี่นั่นนะการใช้การ์ดมันมีข้อจำกัดแบบนู่นนี่นั่นคือสอนเป็นเรื่องเป็นราวนิดนึงครับผมแต่เราจะได้เห็นว่าคลาสเรียนนั้นเนี่ยไม่มีนักเรียนที่มาเข้าคลาสเลยซึ่งที่จริงแล้วอันเนี้ยนักเรียนโดดเรียนไหมมันก็ไม่น่าจะใช่ด้วยนะครับเพราะว่าในตอนที่ Professor Cobra เขาเข้ามาที่โรงเรียนแห่งนี้และเขาได้จัดการแข่ง Disclosure Duel เนาะที่ให้ Duelist มาต่อสู้กันแล้วทีนี้ไอ้ Death Bell อะครับมันดูดกลืนพลังงานชีวิตของพวก Duelist ทั้งหลายเพื่อส่งต่อให้กับ U-Bell ด้วยใช่ไหมมันก็ทำให้นักเรียนหลายๆคนนะครับประสบกับอาการเหนื่อยล้าไม่สามารถมาเข้าเรียนได้แต่ว่าไม่เข้าเรียนสักคนเลยแบบนี้ก็ยิ่งทำให้อาจารย์ซาโต้นะครับแกยิ่งแค้นเลยว่าโอ้โหนักเรียนแม่งไม่ได้เรื่องได้ราวเลยเนาะเราอุตส่าห์ตั้งใจสอนแบบนี้นะครับซึ่งในโลกแห่งความเป็นจริงผมว่าก็มีเนาะอาจารย์ที่แบบตั้งใจสอนมากๆแต่ว่าพอมาเจอกับลูกศิษย์ที่ไม่ได้มีความตั้งใจเรียนอะไรแบบนี้มันก็เป็นการสร้างความผิดหวังแล้วก็สร้างความท้อให้กับอาจารย์ได้ด้วยเหมือนกันโดยที่ว่าความแค้นที่สุดของอาจารย์ซาโต้โคจิที่พูดให้เราเห็นเป็นรูปธรรมนะครับนั่นก็คือกับพระเอกของเรานี้นี่เองครับสมมติว่าท่านผู้ชมดูอนิเมะมาถึงตอนนี้นะครับตอนที่ 113 ผมถามท่านผู้ชมว่าเคยเห็นยูกิจูไดตั้งใจเรียนตอนไหนไหมครับส่วนใหญ่ก็คือไม่ค่อยตั้งใจเรียนนะครับพี่แกเป็นสไตล์แบบว่าภาคปฏิบัติมากกว่าไงฉันเป็น duelist ที่เก่งแล้วการเรียนพวกทฤษฎีต่างๆก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับซึ่งเวลาที่มีคาบของอาจารย์ซาโต้โคจิหรือกระทั่งคาบใดก็ตามนะจูไดหลับในห้องเรียนบ้างชวนเพื่อนคุยบ้างแล้วต้องบอกเลยนะครับว่าอันเนี้ยมันเป็นเอฟเฟกที่ส่งต่อให้กับเพื่อนคนอื่นครับคือท่านผู้ชมสังเกตไหมว่าเวลาที่เราเรียนในห้องเรียนนะครับเวลาที่มีเพื่อนกลุ่มหนึ่งเริ่มชวนคุยปุ๊บมันจะเริ่มมีอีกกลุ่มหนึ่งชวนคุยและการตั้งใจเรียนในคาบนั้นเนี่ยมันก็จะดู drop ลงไปเลยนะครับซึ่งจูไดเนี่ยสามารถส่งอิทธิพลจุดนี้ได้แล้วทีนี้ผมเชื่ออีกอย่างหนึ่งว่านักเรียนหลายๆคนมันเห็นว่ายูกิจูไดเนี่ยเก่งซะเหลือเกินนะครับการที่มีฝีมือระดับนี้แล้วไม่ตั้งใจเรียนงั้นกูก็ไม่ต้องตั้งใจเรียนก็ได้นี่หว่าซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่อาจารย์ซาโต้แกคิดว่าจูไดเนี่ยมาแพร่เชื้อแห่งความขี้เกียจให้กับเพื่อนๆนะครับให้ไม่ตั้งใจเรียนไปด้วยกันซึ่งตัวนี้ก็เลยเป็นจุดที่ว่าตัวของเขามีความแค้นกับตัวยูกิจูไดเป็นอย่างมากเลยครับซึ่งใน setting ตัวละครผมชอบมากเขาใช้คำว่าแค้นอยู่ฝ่ายเดียวนะครับคือเราจะมารู้ที่หลังว่าจูไดเองเขาก็รู้สึกผิดกับตรงนี้แล้วก็ไม่ได้มีเจตนาจะทำให้อาจารย์รู้สึกไปในทางนั้นอยู่แล้วก็คือแบบกูขี้เกียจของกูเฉยๆแต่อาจารย์เขาคิดไปไกลพอสมควรไงเขาก็เลยมีความแค้นกับจูไดในจุดนี้ครับซึ่งแม้ว่าจูไดจะรู้สึกผิดขอโทษขอโพยแล้วมันก็ไม่ทันแล้วนะครับตอนนั้นก็คือ duel กันไปเรียบร้อยนะครับแต่ว่ายังมีคนหนึ่งสำหรับอาจารย์ซาโต้คนนี้นะยังพอมีความหวังว่าการเรียนการสอนของเขามันทำให้นักเรียนคนหนึ่งสนใจนั่นก็คือเทนโจอินอาซึกะครับผมพอพูดแล้วก็อยากจะบอกว่าอาซึกะเนี่ยเป็นความหวังของหมู่บ้านเลยนะครับทำให้อาจารย์ซาโต้แกยังพอมีกำลังใจแต่หาไม่ครับผมสุดท้ายแล้วเนี่ยอาซึกะที่เหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้ายของเขาก็ทำให้เขาผิดหวังด้วยเหมือนกันนะครับก็คือมีการเฉลยจาก professor คอบรานั่นแหละว่าตัวอาซึกะเองเนี่ยวันหนึ่งมีการพูดไว้ว่าคาบเรียนของอาจารย์ซาโต้มันก็น่าเบื่อเนาะวันนี้เราโดดเรียนไปดีกว่านู่นนี่นั่นนะครับจากที่เพื่อนของเขามีการชวนไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อะไรเงี้ยนะครับก็โดดเรียนคาบของอาจารย์ซาโต้ไป พออาจารย์ซาโต้รู้ความจริงตรงนี้เสร็จปุ๊บก็โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่าคุณเทนโจอินอสึกะที่เราเคยเชื่อมั่นว่าเขาเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนคาบเราเขากลับคิดกับเราแบบนี้นะครับนั่นแหละก็เป็นฟางเส้นสุดท้ายและก็ทำให้เขานั้นไม่เหลือความหวังไม่เหลือความตั้งใจที่จะสอนนักเรียนของ Duel Academia แห่งนี้แล้วนั่นเองครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวความเจ็บปวดความแค้นที่เขามีต่อพวกนักเรียนใน Duel Academia แต่เมื่อคนที่เขาคิดว่ามันทำให้ทุกอย่างเป็นแบบนี้ก็คือยูกิจูไดเพราะฉะนั้นแล้วในเมื่อเขาตัดสินใจว่าเขาจะไม่เป็นอาจารย์แล้วจะลาออกแล้วเขาก็ต้องมาคิดบัญชีแค้นกับนักเรียนยอดแย่คนนี้อย่างยูกิจูไดนั่นเองครับทีนี้พูดถึงเรื่องของการต่อสู้บ้างคือในการต่อสู้กับจูไดนะครับจูไดจะมีการเปิดช่องนิดนึงเพราะรู้สึกว่าตอนนั้นก็คืออาจารย์ไงอาจารย์ก็คงไม่ได้ทำอะไรแปลกๆมั้งซึ่งตอนนั้นเนี่ยพวกนักเรียนเริ่มสงสัยแล้วว่า Professor คอบบ้าเขามีอะไรไม่ชอบมาพากลก็เลยพยายามรวมทีมกันเพื่อที่จะไปสืบสาวเรื่องราวนะครับตอนนั้นก็คือจะมีจินคอกโคไดมีอาซึกะบวกกับโอไบรอันอย่างเงี้ยก็มีการสืบอยู่ลับๆด้วยเหมือนกันเรียกว่าไม่ค่อยมีใครไว้ใจ Professor คอบรานั่นแหละครับซึ่งจูไดก็เป็นหนึ่งในคนที่รวมทีมไปกับพวกอาซึกะเนาะในการที่จะไปสืบเรื่องราวตรงนี้แล้วก็ได้ไปถึงจุดที่เป็นใต้ดินเหมือนเป็นฐานทัพลับอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ในเกาะ Duel Academia แห่งนี้นั่นเองครับโดยที่ว่าการต่อสู้กับจูไดก็ได้เริ่มขึ้นเพราะว่าจูไดมาเจอกับอาจารย์เหมือนกับว่าดักรอกันยังไงอย่างนั้นเลยนะครับและเมื่อได้เจอกับจูไดที่เป็นเป้าหมายปุ๊บก็พาจูไดไปยังประตูแห่งหนึ่งซึ่งประตูแห่งนั้นเหมือนจะทำให้จูไดคุงเนี่ยสามารถไปต่อได้นะแต่ถ้าเกิดว่าจะเปิดประตูนี้ได้ต้องชนะการ duel กับผมเท่านั้นนะหลังจากนั้นก็มีการ duel กันเลยระหว่างอาจารย์ซาโต้โคจิคนนี้กับยูกิจูไดผู้เป็นพระเอกนั่นเองครับโดยในการต่อสู้นะครับมอนสเตอร์ที่ตัวของอาจารย์ซาโต้เขาใช้หลักๆนะก็คือจะเป็นสแคปสกาไนนะครับซึ่งไอ้การ์ดใบเนี้ยความน่าสนใจก็คือมันพลังโจมตีป้องกันศูนย์นะครับแต่มันจะไม่ถูกทำลายในการต่อสู้และทีนี้ถ้าเกิดว่ามีมอนสเตอร์มาต่อสู้กับมันมันจะมี Scrap Counter ที่สามารถดึงมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งมาควบคุมได้ซึ่งมอนสเตอร์ของจูไดก็โดนไปหลายตัวนะครับอย่างเบิร์สเลดี้เนาะกลายมาเป็นมอนสเตอร์ฝั่งของอาจารย์ซะอย่างนั้นเลยครับซึ่งในระหว่าง duel เนี่ยตัวของอาจารย์ก็จะมีการพูดเรื่องของความเจ็บปวดที่มีต่อจูไดนะว่าจูไดเนี่ยนะเคยเป็นคนที่สามารถทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ได้ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสู้กับแสงแห่งการทำลายล้างเรื่องของการที่จะต่อสู้แล้วก็ผนึกสามอสูรมายาไปได้อย่างเงี้ยมันก็เป็นพลังที่จูไดแสดงให้อาจารย์เห็นและอาจารย์ก็รู้สึกชื่นชมว่าไอ้ลูกศิษย์คนนี้มันเก่งแต่ว่าในคลาสเรียนทำไมจูไดคุงถึงแบบว่าไม่ตั้งใจเรียนแล้วก็ยังส่งต่อความขี้เกียจให้กับเพื่อนรอบข้างด้วยนะครับซึ่งระหว่างที่ duel จูไดก็จะรู้สึกว่าผมก็ไม่รู้อ่ะใครจะไปคิดแล้วว่าการทำแบบนี้จะทำให้อาจารย์เป็นได้ขนาดนี้นะซึ่งในระหว่าง duel อาจารย์ก็สามารถเอา Crying Scar Knight ออกมาต่อสู้กับจูไดโดยสุดท้ายก็คือต่อสู้แล้วก็สู้จูไดไม่ได้นะครับโดยที่ความพ่ายแพ้ครั้งนั้นก็ทำให้อาจารย์นั้นนะถูกดึงพลังของการ duel ไปด้วยด้วย Death Belt ที่ติดอยู่นะครับตัวจูไดเองก็มี Death Belt ติดอยู่ก็เลยถูกดูดพลังงานไปด้วยซึ่งในจุดสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นว่าไอ้เรื่องราวที่อาจารย์เล่ามาว่าสกาไนท์เนี่ยมีความผูกพันกับอาจารย์มากแค่ไหน ตอนที่พ่ายแพ้แล้วพลังแสงมันเรืองรองกับร่างอาจารย์เหมือนกับจะถูกดูดพลังวิญญาณไปเต็มที่เลย และเขาก็เห็นการ์ดสกาไนท์ของเขาร่วงลงมา และขณะที่เขากำลังจะเอื้อมมือไปหยิบการ์ดสกาไนท์นะครับแล้วก็ร่วงลงไปในเหวที่อยู่ตรงบริเวณนั้นนั่นเองครับโดยจูไดที่เขาสู้จนถึงที่สุดกับอาจารย์นะครับก็จะได้รับคำถามจากอาจารย์เนาะว่าเนี่ยฉันเห็นว่าเธอก็ duel ไปเรื่อยๆใช่ไหมจูไดคุงว่าเธอสนุกสนานกับการ duel อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีแล้ว แต่สุดท้ายเธอต่อสู้ไปเพื่ออะไรกันแน่ และเมื่อจุดที่อาจารย์เขาพ่ายแพ้ไปเขาก็ทิ้งคำพูดคำหนึ่งไว้ให้กับจูไดนะครับบอกว่าจูไดถ้าเธอต่อสู้เพื่อหวังสนุกอย่างเดียวแล้วก็นั่นอาจจะไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริงที่เธอ duel ก็ได้ วันหนึ่งเธอคงจะเข้าใจเองว่าตัวเธอนั้น duel ไปเพื่ออะไร ซึ่งคำถามเนี่ยมันเป็นคำถามที่ฝังอยู่ในหัวจูไดมาเรื่อยๆนะครับบวกกับว่าถ้าเราได้ดูจุดเริ่มต้นของซีซั่น3นี้นะครับก็คือเราจะได้รู้ว่าโชเขาก็ได้ขึ้นเป็นโอเบลิสบลูแล้วเนาะส่วนจูไดเองน่าจะชอบสีแดงเนาะก็เลยเลือกที่จะไม่ได้เลื่อนขั้นแต่อย่างใดครับแล้วตัวโชเนี่ยเขาเคยมาคุยกับจูไดเขาอยากจะสืบทอด Respect Duel ของพี่ชายของเขาแล้วก็เป็น Duelist ที่สง่างามให้ได้พอพูดอย่างนั้นกับจูไดไปปุ๊บเนี่ยจูไดก็โอเคโอเคก็ตามนั้นไปก็แล้วกันเนาะคือด้วยความที่ตัวโชเองเขาก็มีการเติบโตมากขึ้นนะครับอันนี้ผมก็เคยพูดไว้เนาะว่าการเติบโตของโชมันค่อนข้างมีสเกลที่กว้างแล้วก็ต่อเนื่องมาตลอดของอนิเมะเลยครับแต่ว่าจูไดเองเนี่ยจุดนี้เหมือนเขาก็ไม่ได้มีคำตอบไม่ได้มีคำพูดอะไรที่แสดงถึงการเติบโตของจูไดให้กับโชเนาะก็คือกลายเป็นโชที่เข้าใจว่าลูกพี่น่าจะมีคำแนะนำอะไรที่ดีๆให้หน่อยนะแต่กลับไม่มีณจุดๆนี้ครับผมจุดเนี้ยผมใช้คำว่าสำหรับโชเองมันก็เป็นจุดที่เริ่มต้นสงสัยในตัวจูไดว่าทำไมจูไดถึงแบบเป็นลูกพี่แบบนี้เนาะแต่ตอนนั้นมันยังไม่ได้ขยายอะไรนะครับก็ยังเป็นพี่น้องที่สนิทกันดีอยู่แต่ทีนี้ตัวจูไดที่เขามีการแสดงบทบาทตัวนี้กับโชให้เราเห็นแล้วพอมาเจอคำถามเนี่ยของอาจารย์ซาโต้นะครับเขาก็น่าจะเริ่มมีมุมคิดแล้วว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยฉัน duel ไปเพื่ออะไรนะครับมีให้อีกหลักฐานหนึ่งเนาะก็คือมีการพูดคุยกับโยฮันหลังจากนั้นด้วยโยฮันเนี่ยมาช่วยจูไดที่อ่อนแรงอยู่นะครับจูไดก็จะมีการพูดคุยมีการถามกับโยฮันว่า duel ไปเพื่ออะไรเนาะซึ่งโยฮันเขาก็จะมีจุดประสงค์ในการ duel ของเขานะครับบวกกับการมีเป้าหมายเนาะว่าเขาจะต่อสู้ไปเพื่ออะไรซึ่งตัวโยฮันเขาก็จะมีความผูกพันกับพวกแบบภูตแห่ง Duel Monster นะครับพวกมอนสเตอร์ของเขาที่เป็นสัตว์อัญมณีอย่างเงี้ยตัวโยฮันก็จะเรียกสัตว์อัญมณีเหล่านั้นว่าเป็นครอบครัวเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวโยฮันค่อนข้างมีจุดประสงค์ในการต่อสู้เพื่อปกป้องภูตแห่ง Duel Monster ซึ่งมันเป็นการโชว์ให้เห็นว่าโยฮันมีจุดประสงค์ในการ duel และเป็นคนที่รู้เป้าหมายในการ duel ของตัวเองต่างกับจูไดที่รู้สึกว่าที่ผ่านๆมาแม้จะมีการต่อสู้ที่มันหนักหน่วงบ้างแต่ขนาดจูไดยังบอกกับอาจารย์ซาโต้เองเลยครับว่าก็แค่ต่อสู้แล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองทำได้เท่านั้นเลยนะครับไม่ได้มีการแสดงแบบความมุ่งมั่นอันแรงกล้าในการ duel ว่า duel ไปเพื่อจุดประสงค์อะไรแบบนี้เนาะซึ่งคนที่มา confirm ให้อีกคนหนึ่งนะครับว่าตรงนี้จะเป็นจุดสตาร์ทในความสงสัยในตัวเองของจูไดว่า duel ไปเพื่ออะไรใช่ไหมคำตอบยังไม่มีนะครับแต่หลังจากที่อาจารย์ซาโต้ถามและจูไดกำลังงงๆอยู่นั้นเราจะได้ยินอีกเสียงหนึ่งที่มีการพูดออกมานะครับไม่ได้พูดกับจูไดโดยตรงนะแต่พูดให้คนดูอย่างเราเห็นนั่นก็คือยูเบลนั่นเองครับยูเบลเนี่ยพอเขารู้ว่าจูไดได้รับคำถามนั้นนะปุ๊บ จูไดเดี๋ยวฉันจะเป็นคนบอกคำตอบนั้นกับเธอเอง ก็อันนี้เป็นช็อตต่อไปที่เราจะต้องไปลุ้นกันนะครับว่าตัวจูไดเขาจะต้องไปเจอกับอะไรบ้างจนถึงจุดที่ว่าเขาจะได้คำตอบนี้นะครับว่าเขา duel ไปเพื่ออะไรเนาะโอเคก่อนที่จะลามไปตัวละครตัวอื่นมากกว่านี้นะครับก็ขอปิดคลิปของอาจารย์ซาโต้โคจิคนนี้ครับผมอย่างที่ผมบอกนะว่าแค่คำถามเดียวแค่เรื่องราวเรื่องเดียวที่มีการพูดกับจูไดเกี่ยวกับเรื่องจุดประสงค์ของการ duel นะครับมันก็ทำให้เกิดการปูเรื่องราวอย่างเข้มข้นที่เราได้เห็นกันในซีซั่น3นี้นี่เองครับซึ่งเรื่องราวจะมีอะไรยังไงต่อมาเพิ่มเติมใน The Enemy part ไหนไหมหรือจะมีการทำคลิปแยกที่ไม่ใช่ The Enemy แต่เป็นประเด็นพูดคุยในเรื่อง ยูกิโอ ภาค GX อย่างเงี้ยก็คงจะมีข้อมูลมาพูดคุยกับท่านผู้ชมได้เพิ่มเติมอีกนั่นแหละครับแต่เอาเรื่องราวในคลิปนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมฟังมาแล้วเป็นยังไงบ้างคิดเหมือนคิดต่างอะไรยังไงไหมเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเฮ้ยซาโต้โคจิเขาก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่มีส่วนทำให้จูไดเนี่ยมีความสงสัยในตัวเองและก็นำไปสู่การกลายเป็นฮาโอจูไดมากน้อยแค่ไหนอย่างเงี้ยท่านผู้ชมมีประเด็นตรงไหนก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ